สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบการปรับเปลี่ยนวอลล์เปเปอร์วันนี้ผมมีแอปวอลล์เปเปอร์ฟรีที่ไม่เหมือนใครมาแนะนำกันครับ เพราะแอปนี้แจกภาพวอลล์เปเปอร์แบบคู่ดูโอออกแบบมาในธีมเดียวกัน สร้างความต่อเนื่องตั้งแต่หน้าจอล็อกไปสู่หน้าจอ Home ที่ดูว้าวมากครับ สวยสะดุดตา น่าใช้ มีแบบต่างๆให้เลือกมากมายหลากหลายสไตล์ แอปดีเป็นศรีคู่เครื่องแบบนี้ ห้ามพลาดครับ ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเปิดแอป App Store แล้วดาวน์โหลดแอปชื่อ Pair Wallpaper แอปนี้แจกให้ใช้งานฟรีนะครับ แต่ก็โหลดกันด่วนๆไว้ก่อนดีกว่าครับ เพราะหลายๆ ครั้งที่รีวิวไป พอคนโหลดเยอะๆ ก็เปลี่ยนจากฟรีเป็นไม่ฟรีบ่อยๆ ครับ ลิงก์ในการดาวน์โหลดจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดและติดตั้งแอปเรียบร้อยแล้ว วิธีการใช้งานก็ง่ายสุดๆ เมื่อเปิดแอปขึ้นมาหน้าจอของแอปจะมีภาพวอลล์เปเปอร์แบบคู่จัดมาพร้อมใช้ โดยแสดงตัวอย่างภาพบนหน้าจอล็อกกับหน้าจอ Home มาให้พร้อมเลยครับ เพื่อนๆ สามารถแตะแล้วปัดขึ้นหรือลง เพื่อเลื่อนดูแบบต่างๆ ที่มีให้เลือกใช้ตามสไตล์หลากหลายแบบ และมีแบบใหม่ๆเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆครับ เมื่อเจอแบบที่ใช่แบบที่ชอบ ให้แตะบนภาพได้เลยครับ โดยในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา เพื่อนๆ สามารถแตะปุ่ม Preview เพื่อดูตัวอย่างการใช้งานในหน้าจอล็อก และเมื่อปลดล็อกแล้วจะได้ภาพหน้าจอ Home แบบไหน ก็แค่แตะบนหน้าจอก็จะเห็นตัวอย่างทันที ถ้าเป็นแบบที่ชอบแบบที่ถูกใจ ให้แตะบนหน้าจอหนึ่งครั้งเพื่อย้อนกลับไปยังหน้าจอก่อนหน้า แล้วแตะปุ่มดาวน์โหลด เพื่อโหลดมาใช้กันได้ฟรีๆเลยครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วหรือต้องการย้อนกลับไปยังหน้าจอก่อนหน้า ให้แตะปุ่ม X ด้านบนเพื่อปิดครับ เพื่อนๆ สามารถทำซ้ำตามขั้นตอนนี้เพื่อโหลดภาพวอลล์เปเปอร์อื่นๆ ได้ตามต้องการ เมื่อได้ภาพที่ต้องการครบเรียบร้อยแล้ว ให้กลับไปที่หน้าจอ Home เปิดแอปรูปภาพ เราก็จะได้ภาพวอลล์เปเปอร์แบบคู่มาเรียบร้อยเลยครับ โดยรูปแรกจะใช้สำหรับตั้งค่ากับหน้าจอล็อก และรูปที่ 2 ใช้กับหน้าจอ Home ตั้งค่าเลือกใช้กันได้ง่ายแบบนี้ เมื่อตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยทั้ง 2 หน้าจอแล้ว จากนี้ไปเวลาที่เราปลดล็อกเข้าสู่หน้าจอ Home ก็จะมีสไตล์มีรูปแบบใหม่ของวอลล์เปเปอร์ที่ต่อเนื่อง สอดคล้อง ลงตัว ดูสวยน่าใช้ในสไตล์ที่เราชอบ แปลกใหม่ต่างจากแบบที่ผ่านๆมาแล้วครับ เพื่อนๆ ไปโหลดแอป Pair Wallapaper กันได้เลยนะครับ แอปดีเป็นศรีคู่เครื่องแบบนี้ไม่ควรพลาดครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ